โอ้สวยครับ
เทคเหมือนกันหมด
ดูนายยอดครับ นายยอดไม่รอช้าครับเดิน ไปตีเลยครับลูกนี้ตั้งท่าแล้วก็ยกขึ้นมาครับโอ้ล้นไปนิดเดียวครับ มาดูอีกใบครับ
เรียบสอง
ยกขึ้นมาครับ
ไม่สามติด
โดนแล้วครับไม่ยังไม่ตายครับ
เออดามบนติดลูกล่างนะ
ลุงรอดเปลี่ยนครับ
ติดใดๆจะเคลียร์
ดอท
เคลียร์
ดอท
อ่ามันมันไม่ติด
ดอทเปลี่ยนครับ
ตีรับสองตีรับสอง เข้าก็สอง เข้าไปสองแล้วลากแก่นมาเสียแต้มนะ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ลุงรอดเปลี่ยนเค้กไม่รอช้าครับเดินเข้าวงไปตีครับลูกนี้เค้ก ตั้งท่า
เออโมโหไอ้ลูกนี้ก็
แล้วยกขึ้นมาครับโอ้ตรงนั้นเลยครับสองคะแนนครับ
วัยรุ่นนะเนี่ย
เสียสองอยู่ครับ นายยอดต้องเข้าครับลูกนี้นายยอด ยังครับเหลือแต้มเดียว
กินเป็น
ตีรับสอง
เลยอ่ะ
เค้กตีรับสองครับลูกนี้ครับตั้งท่าแล้วก็ยกขึ้นมาครับ ได้สองเลยครับ สามครับ
มาแล้ว
โอ้เข้าเข้าเกมครับ
อาหาเดิน
ลูก เดินเดิน ไม่เดินวิ่ง